ครูดีสร้างคนดีกี่ล้านวิธีครูยืนยันที่จะทำ เรื่องวัยมันไม่สำคัญแม้ต่างรุ่นกันแต่ใจเราไม่ต่างเลย ถ้าย้อนคืนวันเดือนปีชีวิตครูนี้ก็มันเหมือนกับเธอ ตอนนี้สิ่งเดียวที่อยากประสบพบเจอคือเห็นเธอ เติบโตและมีชีวิตที่ดี
ครูเนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนเป็นเหมือนลมใต้ปีกของเด็กนะคะอยากจะให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีมีวิชาความรู้มีอาชีพติดตัวแล้วเขาสามารถยืนด้วยตัวเขาเองได้เป็นที่พึ่งให้พ่อแม่เป็นที่พึ่งให้กับตัวเองนะคะมีศักดิ์ศรีและภาคภูมิใจในตัวเอง ครูว่างานนี้เป็นงานสำคัญที่สุดเราไม่ได้สร้างเขาหรอกแต่เราประคับประคองเขาชี้นำแนวทางนะคะ ให้ถูกต้องกับชีวิตเขาให้เขาเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติค่ะ สวัสดีค่ะชื่อภาษามือนะคะมลิวัลย์ ธรรมแสงค่ะ ทำงานที่มูลนิธิ อนุเคราะห์คนหูหนวกนะคะในพระบรมราชินูปถัมภ์ ตั้งแต่เด็กๆเราก็สนใจที่อยากจะเป็นครูนะคะเพราะว่าครูเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ ก็ เห็นครูเนี่ยผู้หญิงเป็นครูในสมัยก่อนนี่มันเท่ที่สุดอะแล้วก็ดูว่าครูเนี่ยใจดีแล้วเราก็ อยากจะเป็นเหมือนครูที่สอนเราค่ะ อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ว่า ทำไมอยากเป็นครูแล้วก็พอเรียนหนังสือมาเรื่อยๆก็ตรงไปที่ การเป็นครูค่ะก็ไปเรียนที่คณะครุศาสตร์ แล้วก็เรียนต่อทางด้านจิตวิทยาขณะที่กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ยนะคะเรียนเรื่อง จิตวิทยาเนี่ยนะคะ ก็ มีทุนกพ.นะคะทางมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนให้นิสิตทุกคนไป สอบ ชิงทุนแล้วก็เป็นทุนการศึกษาพิเศษนะคะซึ่งเป็นเรื่องแปลกในสมัยนั้น ครูก็ไปสอบแล้วก็สอบผ่านก็ได้ทุนกพ.ไปเรียนทางด้านการศึกษาของคนหูหนวกก็ไปเรียนนะคะในตอนนั้นเนี่ยก็เรียนอยู่ที่ อเมริกา 3 ปีกลับมานะคะ ก็มาทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515 นะคะ ก็มาเป็นครูที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เนี่ยค่ะ ก็เป็นครูตั้งแต่ครูอนุบาล แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา จนกระทั่ง เป็นหัวหน้าหมวด เป็นรองผู้อำนวยการ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการในที่สุดค่ะ การเป็นครูสอนเด็กหูหนวกเนี่ยนะคะสำคัญมากเราต้องดูเด็กนะคะ เด็กเนี่ยเป็นรายบุคคล เด็กหูหนวกแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เราก็ต้องดูเด็กเป็นรายบุคคลเลยว่าคนนี้เก่งทางไหน เขามีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมศักยภาพเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็ดูเด็กเป็นรายบุคคล แล้วก็สอนเด็กเป็นรายบุคคล บางคน เขาไม่ได้ยินเลยนะคะ เราก็ต้องใช้ภาษามือ บางคนที่หูตึงนะคะ พอได้ยินบ้าง เราก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยให้เขาได้ยินมากขึ้น เพื่อเขาจะได้อ่านปากได้ เพื่อเขาจะได้ยินเสียงพ่อแม่เขาได้ยินเสียงครู การได้ยินเสียงชัดก็จะทำให้เขาพูดชัดค่ะ
ดร.มลิวัลย์ ธรรมแสง ครูผู้ให้ ที่ทำลายกำแพงความเงียบ ตลอด 50 ปีที่พัฒนางานทุกด้าน เพื่อทำให้โลกเงียบของคนหูหนวก กลายเป็นโลกกว้าง เปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตเทียบเท่าคนปกติ และมีที่ยืนในสังคมอย่างแท้จริง เช่น งานล่ามภาษามือทางโทรทัศน์ รายการธรรมะวันอาทิตย์ และรายการทีวีวาทีกับคุณกนิกาธรรมเกศร ผลักดันให้มีแคปชั่นคำบรรยายภาษาไทย เพื่อให้ผู้พิการได้เข้าถึงสื่อต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือให้เด็กหูตึง หูหนวก ได้มีเครื่องช่วยฟัง จัดหาอุปกรณ์เงินทุนในการผ่าตัดประสาทหูเทียม เพื่อให้เด็กสามารถได้ยินเสียงพ่อแม่ ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอีกด้วย
ครูก็ได้ไปช่วยนะคะ โดย การสนับสนุนของยูเนสโกนะคะ ก็ส่งครูไป อบรมครูตามประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เริ่มกับพม่านะคะ พม่าเขาไม่มีA B C D ของเขาอ่ะเขายังไม่มีครูก็ช่วยนะคะ ไปช่วยกันคิดกับเขา เราก็ไปช่วยอบรมครูที่เขมรนะคะ แล้วก็พม่าแล้วก็เนปาลอะไรพวกนี้นะคะแล้วช่วยสร้างโรงเรียนเปิดโรงเรียนหูหนวกครั้งแรกที่ประเทศภูฏานนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจมากนะคะ ที่เราได้รวบรวมนักสหวิชาชีพต่างๆ รวมกับรัฐบาลเขานะคะ เปิดเป็นโรงเรียนสอนคนหูหนวกครั้งแรกของประเทศภูฏาน ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเรานะคะไม่อยู่ห่างไกลค่ะ อันนั้นคือการอบรมครูนะคะเราก็ทำ อยู่ตลอดเวลาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ไม่เพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับลูกศิษย์หูหนวก ได้พัฒนาศักยภาพในตนเองอยู่เสมอ เสมือนการเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ดีขึ้นสู่ผืนแผ่นดิน คุณวิทยวัฒน์กล่าวว่า ผมเป็นคนหูหนวก ทำงานเป็นข้าราชการอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษ ทำหน้าที่เกี่ยวกับทางด้านวิชาการ การศึกษาของคนหูหนวก เป็นงานเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเป็นคนหูหนวกที่เป็นข้าราชการคนแรก คุณวิทยวัฒน์กล่าวว่า ผมเกิดมาเป็นเด็กหูหนวก พอโตมา วิธีการเรียนการสอนก็ใช้ภาษามือไทย ควบคู่กับภาษาไทย และท่านอาจารย์มลิวัลย์ได้ให้คำแนะนำและสอนวิธีเกี่ยวกับการสอนแบบสองภาษาสำหรับเด็กหูหนวก ท่านได้อธิบายให้ผมเข้าใจวิธีการสอนเด็กหูหนวก กับเด็กที่การได้ยินทั่วไปว่ามีความแตกต่างกัน นอกจากนี้อาจารย์มลิวัลย์ท่านยังเป็นผู้ให้ ผู้พัฒนา ผู้สร้างที่ดีมากๆ ท่านเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับผม ว่าถ้าหากผมเป็นคนหูหนวก ผมจะต้องทำอย่างไร เพื่อส่งต่อความรู้ ส่งต่อความเป็นคนหูหนวกที่มีคุณภาพ ให้กับน้องๆคนหูหนวก ให้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษาสำหรับคนหูหนวกแบบสองภาษา ตอนนี้ครูที่จบเอกเฉพาะการศึกษาคนหูหนวกมีน้อย ผมจึงอยากพัฒนาจุดนี้
เมื่อก่อนนะดิฉันเป็นเด็กหูหนวกจากโรงเรียนประจวบคีรีขันธ์ ได้รับทุนพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระปิโลหลวงให้มาเรียนที่โรงเรียนเศรษฐศาสตร์ไหนพระบรมราชธรรมในชั้นม.1ได้พบอาจารย์มลิวัลย์ ธรรมแสง พอจบชั้นม.6 ก็ได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตคณะครุศาสตร์เอกการศึกษาพิเศษตอนนั้นเรียนไม่ค่อยทันเพื่อน แล้วมาพอมาอาจารย์มลิวัลย์ที่โรงเรียน ท่านถามการเรียนเป็นยังไงบ้าง บอกว่าที่นู่นช่วงต้นศิลป์ยังไม่มีล่าม ทางก็คิดโครงการล่ามภาษามือให้นักศึกษาหูหนวก ตั้งแต่ปี 2540 น ต่อมาปัจจุบันทำไมสามารถเรียนแต่เพื่อปกติได้ดีเพิ่มขึ้น ตอนที่เรียนจบปริญญาตรี ออกมาช่วงนั้นอยากสมัครงานไม่ได้ พอไม่รู้ว่าบอกไม่ยังไม่ทำงานไม่มีก็เรียนไม่ไปพอแล้วให้ไปทำงานที่โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลนะตำแหน่งอะไรเป็นครูอัตราจ้าง ทำงานประมาณ5 ปีก็สอบเป็นพนักงานราชการพอปี 2555ก็มาสมัครสอบเป็นจูเป็นข้าราชการที่โรงเรียนเศรษฐเทียนนะ ทายงดทับพอไปคุย สังเกตว่าเสียไม่จัด การได้ยินก็ลดลง เลยแนะนำให้ไปผ่าตัดฟังประสาทหูเทียม ความรู้สึกแรกที่ได้ยินนะรู้สึกดีรู้ตัวตัวเองได้รับเสียงมีประโยชน์ในการทำงานใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณผอ.มาไหวมาก ถ้าคิดย้อนเราเป็นปี2543ถ้าท่านไม่ได้หนาไม่ไปสมัครทำงานเป็นครูที่โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูล หนูคิดว่าปัจจุบันน่ะผมไม่ได้เป็นครูตามความฝันที่เป็นตอนเด็กของหนูจนปัจจุบันหนูได้เป็นข้าราชการครู สามารถช่วยตัวเองได้ช่วยเหลือครอบครัวได้มีคุณภาพดีมากถ้าหนูสนับสนุนมากขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นประธานหลักสูตรล่ามภาษามือนะคะ ก็เจอกับเด็กรุ่นใหม่ การทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ หรือการสอนเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เขามีไอเดียมากมายนะคะ เขามีความรู้ความคิดแปลกใหม่ เราฟังเขาก่อน ว่าเขามีอะไร แล้วเราจะเสริมอะไรเขาตรงไหนได้บ้าง ศักยภาพเขาอยู่ตรงไหน เขาเหมือนกับสอนเด็กทั่วไป ก็เหมือนคบกับเด็ก เราพูดกับเด็ก เราก็ต้องใช้ภาษาเด็กเราได้เรียนรู้ครูชอบทำงานกับลูกศิษย์ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันแล้วก็ขอบคุณเขา นะคะ ที่เขารับครูเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขา ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
นอกจากการสอนและพัฒนาคนหูหนวกแล้ว ดร.มลิวัลย์ยังเป็นอาจารย์และประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรล่ามภาษามือ เพื่อผลิตและพัฒนาล่ามภาษามือที่มีคุณภาพ
พ่อได้พบกับคนหูหนวกโดยการเชิญชวนของเพื่อนพ่อคนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์นะครับชื่ออาจารย์ณรงค์ถนอมเล็กเป็นคุณครูคำสอนแล้วก็เป็นล่ามภาษามือพาพ่อไปพบกับกลุ่มคนหูหนวกที่โบสถ์แม่พระฟาติมาดินแดงตอนเริ่มต้นเนื่องจากเราไม่รู้ใช่ไหมครับก็ได้ถามล่ามหรืออยู่กับชุมชนคนหูหนวกเองก็ได้รู้เบื้องต้นแล้วก็เอ๊ะเราจะเข้าหาอย่างไรแต่ว่าลึกๆคือไม่มั่นใจแต่พอได้ลงเรียนในหลักสูตรล่ามภาษามือของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้พบกับท่านอาจารย์มริวัลย์รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นเพราะว่าการให้กำลังใจและการให้การเรียนรู้อย่างถูกต้องตามแนววิชาการตามระบบระเบียบเนี่ยมันทำให้พ่อมั่นใจขึ้นในการที่จะไปพบกับคนหูหนวกและมีพลังที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมครับสำหรับพ่อและท่านอาจารย์มริวัลย์ไม่มีกำแพงเลยครับเพราะมันถูกทลายไปด้วยความรักและความเข้าใจว่าเอ๊ะจุดมุ่งหมายและจุดประสงค์ที่เรากำลังมุ่งไปเพื่อคนหูหนวกดังนั้นไม่มีกำแพงด้านอายุไม่มีกำแพงด้านอะไรเลยพ่ออยากบอกกับท่านอาจารย์มริวัลย์ว่า ขอบคุณท่านอาจารย์มริวัลย์นะครับที่ทำให้กับวงการคนหูหนวกในประเทศไทยของเราที่ทำให้มีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้าพ่อขอบคุณท่านอาจารย์มากๆ
ในการทำงานเนี่ยนะคะ ก็ให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองนะคะประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะคะ อันนี้นำมาจากสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะคะ ซึ่งเป็นที่มาของการทำงานของครูมาโดยตลอดอันนี้ก็จะทำให้จิตใจเรา มุ่งไปที่งานแล้วก็พัฒนาตามศักยภาพของคนที่เราทำงานด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นปณิธานของครูค่ะ
ดร.มลิวัลย์ ธรรมแสงในวัย 79 ปีที่ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น พร้อมเป้าหมายที่ต้องการเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง กว่า 50 ปีที่เข็มทิศนี้ทำหน้าที่นำพาผู้คนจำนวนมากก้าวออกจากประตูแห่งโลกเงียบมาพบกับโลกกว้างอย่างมั่นใจ ขอเชิดชูครูดีด้วยหัวใจ ดร.มลิวัลย์ ธรรมแสง ครูผู้เปิดโลกกว้างให้คนหูหนวก
คนหูหนวกเนี่ยก็เหมือนกับเรา ทั่วๆไปนะคะ พบคนหูหนวกที่ไหนก็ช่วยแล้วก็ ทำความรู้จักกันนะคะ พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์